สวัสดีครับ ผมแจ็คจากร้าน TC Computer นะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับพามาดูเครื่องของสตรีมเมอร์ท่านหนึ่งนะครับเป็นเครื่องของ ZEAN FIFA นะครับเพื่อนๆเครื่องนี้นะครับมาแรงมากๆนะครับเป็นเคสที่สวยมากเช่นกันนะครับผมก็เคสตัวนี้นะครับเป็นเคสตัว HYTE นะครับผมแบบมีจอนะครับหายากมากนะครับตอนนี้นะตอนนี้คือแทบจะขาดตลาดหมดแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูสเปคกันนะครับว่าสเปคนะครับมีอะไรบ้างนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็น i7 นะครับ 14700K นะครับตัวนี้นะครับก็เป็นตัวที่แรงมากๆนะครับเพื่อนๆเอาไปเล่นเกมสตรีมเกมได้แบบลื่นๆนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นตัวที่เปลี่ยนแปลงมากที่สุดแล้วนะครับสำหรับตัว 74 ตัวนี้นะครับผมก็มีทั้งหมดนะครับเป็น 20 core นะครับ 28 thread นะครับมันมี 8P core กับ 12E core นะครับเพื่อนๆเอาไปเล่นเกมกันได้แบบสบายๆนะครับไม่ว่าจะตัดต่องานเล่นเกมเนี่ยคือได้สบายๆอยู่แล้วนะครับก็เอาเป็นตัวเลือกแล้วกันครับสำหรับตัว i7 14700K ครับผมต่อมานะครับผมก็เป็น Z790 นะครับ AORUS ELITE นะครับตัวนี้นะครับเป็น Wi-Fi 7 นะครับผมใส่ RAM ได้ 4 ตัวนะครับใส่ SSD ได้อีก 4 ตัวนะครับแบบ Gen 4 นะครับ Ultra นะครับตัวนี้คือแบบยังมี Wi-Fi 7 ที่แบบรองรับในอนาคตที่แบบ 2-3 พันเมกไปอีกนะครับผมคือแบบดีมากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ AORUS ตัวนี้คือคุ้มค่ามากนะครับในงบประมาณ 10,000นะเพื่อนๆใครที่มองหาบอร์ดตัวนี้อยู่เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับสีดำสวยๆนะครับผมตัวนี้เลยนะครับจาก AORUS มีไฟด้วยนะครับโอเคครับผมแรมนะครับเราใช้เป็น32 กิกนะครับผมตัวนี้เป็นบัตร 6,000 นะครับจาก Corsair นะครับผม 16x2 นะตัวนี้ก็หล่อๆเลยนะครับใส่ 2 ตัวนะสามารถเพิ่มเป็น64ได้นะครับผมแต่แค่นี้ก็สบายๆนะครับเป็นเครื่องสตรีมนะต่อมานะครับผมก็เป็นตัวการ์ดจอนะครับผมตัวนี้คือใหญ่อลังการมากนะครับเป็น RTX 4070 Ti Super นะครับจาก AORUS Master นะครับเพื่อนๆเป็นตัวที่สวยมากๆนะครับผมมีไฟวงๆแบบนี้เลยนะครับผมเวลามันหมุนอยู่นะครับผมถ้าไม่หมุนมันก็จะไม่มีไฟออกมานะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นแนวตั้งนะครับมันจะเลยเห็นชัดนะครับผมก็เหมาะมากนะครับกับเคสตัวนี้นะครับผมคือการ์ดจอตัวนี้มันแรงมากพอที่จะเล่น 2K ได้แบบสบายๆนะครับถ้าเพื่อนๆจะเล่นแบบ 4K Ultra ทุกอย่างเนี่ยมันเล่นได้นะแต่อาจจะไม่ได้สุดเท่ากับ 4080 Super 4080 ขึ้นไปนะครับผม frame rate มันได้อยู่แล้วนะครับสำหรับตัว 4070 Ti Super ตัวนี้นะครับตันสำหรับ 2K อยู่แล้วนะครับผมตัวการ์ดจอตัวนี้นะโอเคครับผมต่อมานะครับก็เป็นตัว SSD นะครับจาก AORUS นะครับผมตัวนี้เป็น Gen 4 เลยนะครับเพื่อนๆก็คือตัว SSD นะครับมันมี sink อยู่ภายในด้วยนะครับเพื่อนๆมันใส่บอร์ด AORUS อยู่แล้วนะครับเราก็เลยไม่ได้ทำการใส่ sink เข้าไปนะครับเพื่อนๆตัว sink ตัวนี้ก็เป็นตัว sink ที่แถมมากับตัว SSD อยู่แล้วนะครับ นี่ครับผมตัว sink AORUS นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับมันแถม sink ออกมาอยู่แล้วนะครับแต่เราไม่ได้ใส่เข้าไปนะครับเพราะว่าตัว sink นะครับมันติดนะครับกับ MAINBOARD นะเราก็ใส่ตัว AORUS เข้าไปแทนที่มากับบอร์ดเลยนะครับผม ต่อมานะครับผมเป็นตัว power นะครับตัว power นะตัวนี้เป็น power จาก GIGABYTE นะครับ 1,000 วัตต์นะครับเป็นตัว 80 พัทโกเลยนะครับเพื่อนๆตัวนี้ก็คือใช้งานได้ดีประหยัดไฟแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้นะเพราะว่าเป็น 80 พัทโกเลยนะแล้วก็ยังมีสายตัว PCIe 16 pin มาให้ในกล่องเลยนะครับสามารถเสียบกับการ์ดจอได้เลยโดยที่ไม่ต้องแปลงสายนะครับเพื่อนๆคือข้อดีของมันอยู่ตรงนี้นะก็ใน power ราคา 5-6,000 เนี่ยผมมองว่าตัวนี้ดีมากๆนะครับสำหรับคนที่หาพันวัตต์อยู่นะครับผมต่อมานะครับผมเป็นชุดน้ำจาก Corsair นะครับผมตัวนี้เป็น iCUE นะครับ H150i นะครับจาก Corsair นะครับตัวนี้ก็เป็นชุดน้ำ3ตอนเลยนะครับเพื่อนๆเป็นชุดน้ำ3ตอนที่ sync ไฟกันกับพัดลมด้านข้างด้วยนะครับผมก็สามารถใส่รูปภาพนะครับหรือว่าดูองศาได้จากตัวชุดน้ำได้เลยนะครับแบบเย็นๆนะครับตอนนี้ใส่ CPU i7 นะครับ 14700K อยู่ก็อยู่ประมาณ30 องศานะครับแบบเย็นๆนะตัวนี้ผม test 3D Mark เปิดโชว์เพื่อนๆให้มันพัดลมหมุนไปด้วยนะครับก็ยังเย็นสบายนะครับผมโอเคนะครับต่อมานะครับก็เป็นพัดลม3ตัวนะครับผมที่เพิ่มเข้ามานะครับจาก Corsair เช่นกันนะครับผมให้มัน sync ไฟกันกับตัวชุดน้ำ3ตอนนะครับเพื่อนๆก็หล่อๆเลยนะครับแบบนี้นะส่วนตัวเคสนะครับผมก็เป็นเคสที่ผมประกอบบ่อยมากๆนะครับช่วงนี้นะครับเป็นเคส HYTE นะครับ Y70 ตัว touch screen นะครับผมตัวล่าสุดที่ผมประกอบไปมันไม่มี touch screen นะแต่ตัวนี้มี touch screen อีกรอบนะครับกว่าจะหามาได้นะครับเพื่อนๆก็ท่านเพื่อนคนไหนสนใจก็ลองทักมาคุยกันดูนะครับผมก็ยังไงนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจอยากจะเล่นเกมนะครับอยากจะทำงานต่างๆนะครับอยากจะ stream เกมนะครับถ้าสนใจคอมพิวเตอร์นะครับยังไงทักมาคุยกับเราได้นะครับเราสามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับเรามีคอมประกอบต่างๆเนี่ยแนะนำเพื่อนๆได้เลยนะครับอยากได้แบบไหนเนี่ยคุยกันได้เสมอนะครับผมเครื่องนี้นะครับก็จาก ZEAN FIFA นะครับใครที่เป็นแฟนบอลนะครับผมก็ไปรับชมกันต่อได้ที่ช่องนั้นด้วยนะครับมันมีฝั่งคลิปช่องเขาด้วยนะครับก็ยังไงเราฝากร้านเราไว้ด้วยนะครับร้าน TC Computer ครับขอบคุณมากครับผม